could for สบดีสวิดายมื้อนี้จะพาพวกทานไปเบิงอาณาจักรของเจ้าเวยเจ้าเวยซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจเศรษฐกิจพิเศษอยู่สายแดนสามเหลี่ยมทองคําเนาะชื่อว่าอ่าคาสิโนอยู่เมืองต้นเพิ่งแขวงบอกแก้วเนาะซึ่งเป็นติดกับสามเหลี่ยมทองคําที่มีประเทศไทยประเทศลาวแล้วก็อ่าประเทศเมียนมาเนาะอันนี้เป็น เขตบริเวณทางหน้าของคาสินโนซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ,ษ,ษ,ษและก็เป็นเขตที่ว่านักคาสินโนทั้งหลายทางเขตภาคอาเซียนหรือภาคาาแถวใกล้ๆนี้โดยเฉพาะจากประเทศจีนเนาะจะเต็มอยู่ในนี้เลยควรจะมาลิ้นมากินมาเที่ยวซึ่งว่ามีสถานที่ลิ้นคาสินโนลิ้น หลายๆแนวเนาะข้าพเจ้าก็บวููสว่ามันสี่ยงเดียวแต่ว่าก็เข้าไปเบงเราก็น่าสนใจแต่ก็เราสามารถว่ามีเงินที่จะไปลิน้นพ่อแม่พี่น้องเฮาชมบรรยากาศทางหน้าก่อนจะเข้าไปทางคาสินโนตัวนี้ทางบรรยากาศทางหน้าเจ้าอันนี้เป็นประตูทางเข้าคาสินโนก่อนจะเข้าไปก็จะมีะปรปภหรือว่า security เช็คอย่างละเอียดเลยเนะาะเข้าไปทางใน ซึ่งเป็นทางดานทางอีทน่ซึ่งเป็นรีเซปชันสามารถไปท้ายหูไปไปท้ายหูไปคลองน้าหรือว่าไปอย่างแถวๆนี้ได้เนะเาะพอเขตเขตพื้นที่นี่จะเป็นเขตอ่าต้อนรับแก่ไปไทยมาหรือว่าไผ่ไผ่ก็สามารถเข้าไปได้เนาะในเขตนี้ซึ่งว่าบัวได้ห้องห้ามอย่างเนาะเจ้าเนาะเพื่อนบอกว่ามาเกามาเกา มากาลิมซินมีทางห้องประชุม V.I.P. แล้วก็มีห้องประชุมมีบ้านมีห้งแฮมมีห้องนอนมีสถานที่บันเทิงหลากหลายรูแปแบบอยู่ทางในนี่เนาะก็เป็นข้างคาราโอเกะท้านนวดห้านครบวงจรผู้ใดไปก็สามารถอยู่ไปอยู่คนเดียวถือว่าครบหมดเลย เข้าไปข้างในน่อยนึงพอมันเหม็นยาสูบเกินไปทุกคนจะสูบยาดูดบุหรี่นะสูบยาเม่ได้ไปบุหรี่รสูบเหม็นยาสูบข้าพเจ้าก็เลยอยู่บ่ได้ออกมาเที่ยวเที่ยวมาชมบรรยากาศทางนอกเนาะบรรยากาศทางนอกก็จะเป็นแบบเงอนเืินแบบอของชอวปจีนหรือเงอนแบบวัฒนธรรมจากทางประเทศจีนจะเป็นเงินที่ว่าสมัยเกา่าเป็นค่ายกับพระสว่างเก่าในสมัย สมัยตะกี้ตะกรอนของประเทศจีนเนาะจะมีหลากหลายรูปแบบประดับประดาด้วยไม้และก็ด้วยหินอ่อ,อนหลากหลายชนิดอันนี้ตอนกลางคืนก็จะประดับประดาด้วยไฟแสงสีหลากหลายชนิดสามารถไปเดินไปเที่ยวไปชมได้สบายสบายเนาะเพลินทุกวันเข้าฟรีบ่ได้เก็บเงินสามารถเข้าไป นี่เป็นเฮือนจำลองเพิ่นซึ่งทางในจะมีเก็บของหักสมหักษาซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์แบบทรงรูปแบบชาวจีนบรรยากาศข้างนอกก็จะมีทุกอย่างนี่เขาจะเห็นส่วนคล้ายๆกับส่วนสาธารณะที่ว่ามีกำแพงรอบที่ทั้งหมดนี่เป็นหินอ่อนหินอ่อ,อนแล้วก็มีทางป่าในรือป่าคำหลากหลายชนิดหลากหลายพันุ์ แล้วก็มีไฟแสงสีซองสะท้อนกับแสงน้ำเนาะแล้วก็สะท้อนสแสงหินอ่อนก็โอโหสวยสดงดงามพ่อแม่พี่น้องจุดนี้จะเป็นจุดหนึ่งทางอยู่ด้านหลังของตึกใหญ่คาสิโนโเนี่ยแต่แต่ว่ามันจะอยู่ทางหน้าของตึกที่เป็นหูบอันเป็นเงอนแบบจีนแล้วก็เป็นเงินที่ว่าเพิน่นแสดง ผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆของโซปรจีน่ G. ชดีที่ไปมือนี้คนโบหลายปนนานใดนกก็สามารถได้เดินไปรอบๆแถวบริเวณทางพระราชวังเก่าเอาเพื่นบอกว่าพระราชวังเก่านะําพระราชวังจำลองสนหรับพี่น้อง ้เนาะถ้าผู้ใดไปเมืองต้นเพิ่งก็อย่าลืมอย่าพลาดเนอะลองไปเที่ยวทุกอย่างฟรีแต่ว่าโบต้องลืมพาสปอร์ตแล้วเรือบัตรประจำตัวเนาะถ้าจะไปเนอะพวกเขาก็ได้เวลาเดินทางกับมาจากฮวยายกับเดินทางมาบ่อกแก้วเนอะมาตัวแข่งบ่อกแก้วแล้วเดี๋ยวจำได้ก็จะมีภาคต่อแอดเวนเจอร์ในตอนต่อไปเนอะอันนี้ในเขตเทศบาลเมือง ของบ่อกแก้วก็จะเห็นแม่น้ําของละยฝากฝั่งสองแม่น้ําของทั้งสองเบื้งองหนาจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทางประเทศไทยทางประเทศไทยรัศดรไทยหรือว่าทางนี้จะเป็นทางอําเภออําเภอ,อหรือว่าเส่มือ่อจังหวัดเชียงรายเนาะครับเชียงของเชียงของนะเจ้าจัางใดก็อย่าลืมมาพลาดช่วยติดตามได้ยวยคิปต่อไปพวกเอาจะพาทุกท่านไปบนแอเนิเมชั่นกันเจ้าขอขอบใจ